เคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับถนนเส้นหนึ่งไหมอะครับ ที่ว่ากันว่า ถ้าเผลอไปแข่งกับใครเข้า อาจจะไม่มีวันได้เข้าเส้นชัยอีกเลย วันนี้แหละเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของถนนสายสี่กับวิญญาณนักบิดที่ยังวนเวียนหาคู่แข่งอยู่บนนั้น เอาล่ะ เตรียมใจให้พร้อมแล้วไปหาคำตอบด้วยกันเลย โห ประโยคเปิดเรื่องที่ดูเหมือนจะเรียบๆนะครับ แต่พอฟังแล้วมันกลับทิ้งความรู้สึกเย็นยะเยือกเอาไว้ในใจเลย มันไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นคำเตือน ว่าเรื่องราวบนถนนเส้นเนี้ยมันยังไม่จบ และฝันร้ายของจริง มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นต่างหาก คือเรื่องราวมันเริ่มจากประสบการณ์ส่วนตัวของผู้เล่านะครับ แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ มันก็ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นปริศนาใหญ่ของเรื่อง ว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่บนถนนสายสี่ มันเป็นแค่ถนนต้องสาปอย่างที่ลือกัน หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาจากตรงนี้เลย ในกลุ่มแชทของพวกไรเดอร์ส่งของนี่แหละครับ ตอนแรกๆอะนะ ก็เป็นแค่การคุยกันขำๆเรื่องอุบัติเหตุแปลกๆ ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าไอ้ข่าวลือที่แชร์กันเล่นๆเนี่ยกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว แล้วนี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันแปลกมากๆ รูปแบบของอุบัติเหตุมันผิดปกติไปหมดเลย คือไม่ใช่เมาแล้วขับนะ ไม่ใช่การชนประสานงา แต่ทุกเคสเนี่ยมีจุดร่วมเดียวกันที่น่าขนลุกมาก นั่นก็คือเหยื่อทุกคนกำลังเร่งความเร็ว เหมือนกำลังหนีอะไรสักอย่าง หรือกำลังแข่งกับใครบางคนที่มองไม่เห็น จากที่เป็นแค่ข่าวลือที่น่ากลัวกลัวนะครับ มันกำลังจะกลายเป็นความจริงที่เจ็บปวด เมื่อร่องรอยของการไล่ล่าที่ว่าเนี่ยดันมาปรากฏขึ้นกับเพื่อนของผู้เล่าเรื่องเอง ลองนึกภาพตามสิครับ แค่ข้อความสั้นๆ ที่เด้งขึ้นมาในแชทว่า มึงรู้บ่ไอเอกคันแดง หายไปเมื่อคืน วินาทีที่ได้อ่านเนี่ย ความรู้สึกมันจะดิ่งลงไปขนาดไหน จากเรื่องที่เคยได้ยินมาไกลๆ ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องของเพื่อนที่เพิ่งจะคุยกันอยู่เมื่อวานนี้เอง และนี่คือเบาะแสชิ้นสุดท้ายที่เอกทิ้งเอาไว้ มีคนบอกว่าเห็นเขาแวบๆ แล้วเอกก็บอกว่ามีเด็กขี่ตามหลังมา เขาเลยต้องเร่งเครื่องหนี คำพูดนี้เองที่ทำให้ผู้เล่าเรื่องต้องฉุกคิดทันที เพราะมันเหมือนกับเรื่องที่ได้ยินมาเป๊ะๆเลย ผู้ไล่ล่าปริศนาคนนั้น ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วจริง ๆ เรื่องมันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็น่ากลัวขึ้นเป็นเท่าตัวเหมือนกันครับ เมื่อผู้เล่าเรื่องไปเยี่ยมผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่ง สภาพของเขาที่โรงพยาบาลนี่คือ น่าสลดใจมาก เขานอนตัวสั่นตลอดเวลา ตื่นกลัวแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องเลย สิ่งที่เขาเจอมามันต้องไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาแน่ๆ มันบ่ยอมเลิก มันยังไล่อยู่ คำพูดที่หลุดออกมาจากปากของเขาด้วยเสียงสั่นๆ เนี่ย มันคือการยืนยันที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับว่า ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม มันยังไม่หยุดไล่ล่า และมันยังอยู่บนถนนเส้นนั้น เพื่อรอเหยื่อรายต่อไป ฟังเผินๆอาจจะเหมือนเป็นการปฏิเสธธรรมดานะครับ แต่ประโยคนี้แหละ คือเบาะแสที่สำคัญที่สุดเลย เขาย้ำแล้วย้ำอีกว่าข่อยบ่ได้ท้า แค่แซงมันเอง การปฏิเสธอย่างสิ้นหวังแบบนี้แหละครับ ที่บอกเป็นนัยๆว่า หรือว่าการแซงเนี่ยอาจจะเป็นเงื่อนไขบางอย่าง ที่ไปกดปุ่มเริ่มต้นการไล่ล่านี้ขึ้นมา พอหลักฐานทางกายภาพมันไปต่อไม่ได้ ก็ถึงเวลาที่ต้องพึ่งพาสิ่งที่เหนือธรรมชาติแล้วล่ะครับ ผู้เล่าเรื่องเลยตัดสินใจเดินทางไปหาคำตอบจากชายชรา ซึ่งคำตอบนี้แหละ จะเปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องผีสิงที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาไปตลอดกาลเลย และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยครับ จากที่เคยถามแค่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้คำถามมันลึกลงไปถึงแก่นของปัญหาแล้วว่า แท้จริงแล้ว วิญญาณตนนี้ต้องการอะไรกันแน่ และคำตอบที่ได้จากชายชรา โอ้โห มันพลิกทุกอย่างที่เราคิดมาทั้งหมดเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องของความอาฆาตแค้น หรือการมาเอาชีวิต แต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นเยอะ บางเทื่อบ่แม่นแค้นแค่ยังคิดว่าตัวเองกำลังแข่งอยู่ เป็นวิญญาณที่แค่ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า การแข่งขันของตัวเองน่ะมันจบลงไปนานแล้ว แนวคิดนี้มันลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า เวรเกิดจากการยึด หรือก็คือความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในอะไรบางอย่าง ในกรณีนี้ก็คือการยึดติดอยู่กับชัยชนะ และการแข่งขันที่ไม่มีวันสิ้นสุดของตัวเอง เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่การอาฆาตแค้น แต่เป็นเหมือนเกมที่ไม่มีวันจบ ก็ถึงเวลามาทำความเข้าใจกติกาของเกมนี้กันแล้วล่ะครับ เพราะถ้าเรารู้กติกา เราก็อาจจะรู้วิธีที่จะไม่เล่นมันตั้งแต่แรก คุณลุงแกอธิบายไว้ชัดเจนมากเลยนะ ว่าวิญญาณตนนี้ได้เลือกเหยื่อมั่วซั่ว มันบ่เอาคนขี้ช้า มันเอาแต่คนใจร้อน พูดง่ายๆก็คือ มันจะเลือกเล่นเกมกับคนที่มีนิสัยเหมือนกับตัวมันเอง ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละครับ ภาพนี้อธิบายทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ ทางซ้ายเนี่ยคือผู้ถูกเลือกก็คือพวกใจร้อน เร่งเครื่องพร้อมจะแซงตลอดเวลา ส่วนทางขวาคือผู้ถูกเมิน คือคนที่ขี่ไปเรื่อยๆ ช้าๆ ไม่สนใจ ไม่เล่นด้วย มันคือทางเลือกชัดๆ เลยว่าจะเลือกเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้น หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ วิญญาณไม่ได้โจมตีใครเลยนะครับ แต่มันเป็นฝ่ายเสนอคำท้า และรอ รอให้ใครสักคนรับคำท้านั้น ด้วยความใจร้อนของตัวเองล้วนๆ และเมื่อเข้าใจกติกาของเกมทั้งหมดแล้ว ก็ถึงเวลาของการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่า หนทางเดียวที่จะชนะเกมนี้คืออะไรกันแน่ ผู้เล่าเรื่องตัดสินใจกลับไปยังถนนสาย สี่ อีกครั้งตอนกลางคืนครับ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ไปพร้อมกับความกลัวอีกแล้ว แต่ไปพร้อมกับความเข้าใจ เขาตั้งใจขี่รถช้าๆ เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีของคุณลุงคนนั้น แล้วเขาก็ได้เห็นมันกับตาตัวเองเลยครับ มีวัยรุ่นใจร้อนคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์แซงพรวดเขาไป และแทบจะในทันที ไฟหน้าดวงเดียวที่คุ้นเคย ก็ปรากฏขึ้นด้านหลังวัยรุ่นคนนั้นอย่างเงียบเชียบ เกมการแข่งขันครั้งใหม่ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง กับผู้เล่นที่ไม่รู้ตัวเลยว่า เส้นชัยนั้นไม่มีอยู่จริง และในวินาทีนั้นเองครับที่เขาเข้าใจทุกอย่าง หนทางเดียวที่จะชนะเกมนี้ได้ไม่ใช่การขี่ให้เร็วที่สุด แต่คือการไม่เล่นกับมันตั้งแต่แรก เพราะอย่างที่เขาว่ากันว่า ถ้าไม่ยอมเล่น กรรมก็ไม่มีคู่ และนี่คือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดครับ ถนนเส้นนั้นไม่ได้ฆ่าใคร มันแค่เปิดเกม และรอคนที่ไม่รู้ว่า การแข่งขันบางอย่างไม่มีเส้นชัย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องผีแล้วล่ะครับ แต่มันเป็นเหมือนอุปมาอุปไมยที่สอนเราเกี่ยวกับความหลงไหล การแข่งขันและการยึดติด ที่อาจจะนำเราไปสู่จุดจบที่ไม่มีวันสิ้นสุด ลองถามตัวเองดูสิครับว่า ตอนนี้กำลังแข่งกับอะไรที่ไม่มีเส้นชัยอยู่หรือเปล่า